สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้
อ่ะนะคะ เข้าเรื่องกันเลยสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้มาพร้อมกับมะเหมี่ยวดอกถูกและน้องปุ้ยดอกถูก
อ่า ใช่แล้ว
นะคะ
โอ้โห
เรามีรถตู้เครื่อง สามพัน นะคะ ย้ำเลยเครื่อง สามพัน ทั้งออโต้ทั้งแมนนวลปีสิบห้าทั้งคู่
อ่าฮะ
ไม่แค่ สี่หมื่นโลรอชมเดี๋ยวเราจะพาไปดูคันสีขาวก่อนนะคะสำหรับสีขาวตัวนี้เครื่อง
จริง เนาะ
สามพัน นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สามพัน ไม่ตัวใหม่ไมเนอร์เชนเรียบร้อยแล้ว ไล่มาเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสามแถว เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูเบื้องต้นนี่นะคะ
นี่เลย นี่
อันนี้รถตู้ก็เป็นเบสิกนะ เราพาลูกค้าดูภายในเลย อันนี้จะเป็นรถตู้เบาะสามแถวนะคะ เห็นไหมคะ
เบาะใหญ่เก้าที่นั่ง
มี ใช่
มีม่านโอ้โห
ถูกต้อง อือฮะม่านก็มีให้ครบ
ใช่แล้ว
ไม่ถอดออกนะ
<laughs> มีม่านรอบคัน ที่สำคัญฝากด้วยดูไลฟ์สดปุ้ยกับพี่เหมียว
อืม ค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะ
สองร้อยห้าสิบคนดู
<laughs>
อ่านะคะ
สำหรับไลฟ์สดปุ้ยกับพี่เหมียวเนาะดูรถตู้ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยเกียร์ธรรมดา
ค่ะ
ลูกค้าอยากได้ทีวีนะคะ
เดี๋ยวให้ให้เหรอ
นี่ ให้เลย
อ่ะในไลฟ์แล้วปุ้ยให้แล้วนะ
ใช่แล้ว
ในไลฟ์นะคะ คันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท บอกดู
อ่า
ผู้หญิงที่เสื้อแดงเสื้อเขียวไลฟ์สดตอนเย็นนะคะ
ใช่แล้ว เนาะ
เอามาให้เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ เขาแถมทีวีให้ด้วย ต้องบอกแบบนี้นะมะเหมี่ยวกับน้องปุ้ยให้ด้วยห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
แถมทีวีอ่า หรือ
บาทและให้อะไรอีก
ใช่หรือลูกค้าจะแบบว่าเลือกเป็นกล้อง กล้อง กล้องหน้ารถอ่ะ
อ่าฮะ
อ่า
กล้อง Android ปะ
ลูกค้าเลือกรับได้เลย ใช่ กล้องมองหน้า กล้องหน้ารถ
กล้องติดก็ติดกล้องหน้ารถ
เนาะ ใช
อ่านะคะ
่
ก็ให้ไปด้วย
มีทีวี
อย่าลืมนะคันขาวเนี่ยภายในของเขาจะเป็นเบาะสามแถว
อ่าฮะ
ให้ชมอีกทีนึงนะ เป็นเบาะสามแถว แถมทีวีให้นะคะ เบาะตัวนี้ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ตัวนี้ได้คอนโซลไปด้วยให้ไปเลย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าฟรีดาวน์คันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณแค่ หมื่นสองพัน
เนาะ ประมาณนี้
หมื่นสองพัน เราคำนวณจากที่ไม่ได้ใช้เงินออกรถ
อ่าฮะ
แม้แต่บาทเดียว
ใช่แล้ว
ไม่ใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะ
รถมือสอง
ใช่
รถมือสองราคาไม่เกินสามแสน พี่เขาบอกว่าแจ่มทั้งคู่เลยครับ สีเสื้อ
ค่ะ ฝากแชร์ด้วยนะคะพี่
<laughs> ฝากแชร์ให้ด้วยนะเนาะ
นะคะเอามาให้แบบจำกันได้เลยนะคะอ่ะคันนี้นะคะ
ขอบพระคุณนะคะ ใช่แล้ว
ปีสิบห้าเหมือนกันที่เราไลฟ์สิบห้าทั้งคู่นะคะ ผ่อนคันนี้ หมื่นสองพัน เอง
อ่า
เราให้ไปเลยขับฟรีประมาณสามเดือน
พี่เขาบอกว่าสนใจออกรถแถมเงินกลับบ้านยังมีไหมมี
มี
อ่า นี่เลยค่ะพี่ที่เราไลฟ์ให้ดูเลยเนาะ
ค่ะ ให้ไปเลยเงินกลับบ้านเหลือไปเลย สามสี่หมื่น เอาไปเลยค่ะ ทิ้งเบอร์ไว้ได้เลย
คันสีขาว ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นปี
อ่า
สองพันสิบห้าเครื่อง
ค่ะ
สามพัน ดีเซล
อือหือ
เกียร์ธรรมดานะคะลูกค้า
จ้ะ
จัดเต็มกู้เกินลูกค้าเครดิตดีนะคะกู้ได้สูงสุด
ค่ะ ค่ะ
หกแสนห้าหมื่น บาทเหลือเงินกลับบ้านไปทำอย่างอื่นได้ด้วยเนาะ
ค่ะ แต่งเมีย
โอ้โห
แต่งเมีย แต่ง
<laughs>
สา
ดอกเบี้ยก็ถ้าอยากได้ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า เราก็มีให้อ่าเหมือนที่บอกไป
เอาไปเลยค่ะดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า
รถตู้ดอกเบี้ยถูกเนาะ
ถูกมากที่อื่นไม่ได้นะคะต้องแจ้งเลยป่ะ
ใช่แล้ว
อ่ะ
ทักแชทไปแล้วขอบพระคุณนะคะ ยังไงทักแชทแอดมินมา
อ่ะ
ทิ้งเบอร์โทรไว้ได้ เดี๋ยวเราให้อ่าแอดมินให้รายละเอียดเพิ่มเติมเนาะ
ค่ะ จ้ะ อย่าลืมนะคันนี้นะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จะเป็นคันสีขาวเกียร์ธรรมดา
อ่า
ปี สองพันสิบห้า นะคะ เครื่อง สามพัน เหมือนกัน เครื่อง สามพัน บล็อกใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
เอาไปเลยนะคะ ตัวทีวีหรือว่ากล้องติดหน้ารถให้ไปด้วยเลยนะคะ ผ่อนต่อเดือนแค่ หมื่นสองพัน เท่านั้นนะคะ เหลือเงินกลับบ้านไปอีกนะคะ เพราะว่าคันนี้จัดได้ประมาณ หกแสน เท่าไหร่นะ
หกแสนห้า
จัด หกแสนห้าหมื่นตัวรถ
จัดได้หกแสนห้า
ตัวรถเราขายอยู่ ห้าเก้าเก้า ที่เหลือก็เอากลับบ้านไปเลย
อ่า มีรถตู้หลังคาเตี้ยไหม มีค่ะ
มีค่ะตัว จี แอล นะคะ ตอนนี้ปี
เนาะ
สองพันสิบหก ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
ใช่แล้ว
ทิ้งเบอร์ไว้ได้เลยนะคะ
มีทั้งตู้หลังคาเตี้ยหรือเป็นตู้โม่งน้อยตู้บรรทุกเนาะ
จ้ะ
มีหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้า
อ่า
ตัวนี้เราไม่พาดูด้านหน้าเหรอคะ
อ่า
พาดูด้านหน้าไหมคะ
ไปค่ะ
ได้หมดเนาะ
มา
อ่ะ อ่ะมา
คันจะพาดูคันหน้าใช่ อ่า ด้านหน้านะ
ใช่แล้ว รบกวนช่วยหน่อยได้ไหมครับ พอดี รถผมน้ำมันหมดติดต่อที่บ้านผมขอยืมเงินแปดสิบก่อนได้ไหม
ไปจ้ะ
ถึงบ้านแล้วผมโอนคืน
อ่ะ
อ๋อ
อ่ะ มาค่ะ
ค่ะ อ่ะ ไปต่อนะคะไปต่อ
ไปกันเลยไหม อ่า
ไปต่อนะคะ
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
อ่า
อันนี้คือรถที่แบบว่าเราเอามาจากข้างหลังเนาะ เราอยากมาไลฟ์ให้ลูกค้าได้ดูกันเผื่อแบบ
ค่ะ อ่า
หาราคาไม่แรงมาก
ตัวนี้นะคะ
อ่า
คอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ ตัวนี้มีแอร์เอ่อ แอร์แบ็กครบเรียบร้อยนะคะ
แอร์แบ็ก
จอพวกนี้สามารถที่ไปทำพวกจอ
จอ Android อ่าเชื่อมกล้องมองหลังได
Android ได้นะคะ ถูกต้อง
้
เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังปกตินะคะ ตัวนี้จะไม่มีย่น มีแตกลายงานหรือว่าอะไรเลยนะคะ
อ่าฮะ
เบาะกิฟหมดนะคะ การันตีนะคะ ตัวรถตัวนี้รถสวยแน่นอน ไม่มีโดน ไม่มีคว่ำ ไม่น้ำท่วมนะคะ ไม่ต้องกลัว
นี่เลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นภายในตัวห้องโดยสารของตัวรถเนาะ ก็ลูกค้าอยากได้ไปใช้ในครอบครัว
ค่ะ
อยากได้ไปวิ่งรับส่งนักเรียนเนาะ จะเปิดเทอมแล้ว อยากได้ไปรับส่งนักเรียนวิ่งรับพนักงานในบริษัทนะคะ หาเบาะใหญ่เก้าที่นั่งหรืออยากได้เป็นเบาะสี่แถวก็สอบถามกันเข้ามาได้เนาะ
จ้ะ นะคะ
เรามีรถตู้ให้เลือกหลายคันมากๆเลยอ่า
อ่านะคะอ่ะ ไป
ไป
อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของเขานะคะ
ใช่แล้ว
คันนี้จัดได้เท่าไหร่นะ
คันนี้จัดได้สูงสุด หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าถ้า
โอ้โห อย่าลืม
จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ต้นๆ
ใช่นะคะ
อ่า
ผ่อนมือ หนึ่งหมื่นสองพัน เพราะว่าคันนี้
ใช่
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อ่าฮะ
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
มีหลังคาเตี้ยเปล่าคะ
คิดดูนะคะ จัดได้เยอะมาก เหลือเงินกลับบ้านไปอีกนะคะ เอาไปทำอะไรก็ได้นะคะ
ไปแต่ง วี ไอ พี ไปทำแอร์ไมโครบัสเพิ่มเติมโอ้
ใช่ แล้วแต่
แล้วแต่
เหลือไปเกือบแสน
ใช่แล้ว
มีค่ะแจ้งไปแล้ว
มีมีอันนี้
เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ เดี๋ยวติดต่อกลับ
อันนี้ลูกค้าทักแชทไว้แล้วเนาะ
โอ้โห ลูกค้าเกือบ เกือบห้าสิบหกสิบป่ะ
ขอบพระคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเนาะ
ไม่ใช่อ่ะ
ฝากแชร์ต่อๆกันไป
คนดู
อ่า ใครที่หารถตู้อยู่วันนี้รถตู้เราแบบ
เดี๋ยวมีเรื่องกับตากล้อง
รถตู้ทั้งสวยปีใหม่ไม่น้อย
อืม
และที่สำคัญราคาคือเป็นเจ้าของกันได้ทุกคน
ค่ะ
จัดไฟแนนซ์ได้เต็มกู้ได้เกินดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าโอ้โห
อ่ะ ถูกต้องนะมาไฮไลท์
ขับฟรีอีกเนาะ
มาไฮไลท์ข้างหลังเรานั่นเองสีบรอนซ์
นี่เลยคันนี้
จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เครื่อง สามพัน นะคะ สุดยอดของรถเลยนะคะ หายากมาก งมเข็มในสมุดก็ไม่เจอนะคะ ไมล์สี่หมื่นโล หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทปุ้ย
โอ้ คันนี้ก็จัดได้ เจ็ดแสน เจ็ดแสนห้า ลูกค้าประวัติดีจัดไปเลยค่ะ
อืม
นี่ได้เกียร์ออโต้ไมล์สี่หมื่น
ถูกต้อง
อันนี้เป็นสีบอลเงินนะคะปี
ต้องรีบนะ เพราะว่าจริงๆยอดกู้เขาจะไม่ให้เต็มแล้ว
โห ถ้าหาไมล์น้อยเนาะ ใช่แล้ว
ถ้าใครอยากหาเหลือเงินกลับบ้านต้องรีบเลยและดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ด้วย
อ่า สองจุดเจ็ดเก้า
สีบอล
ยังมี
สิ่งที่จะได้จากคันนี้นะ ไมล์สี่หมื่นโลนะคะ ปีใหม่มาก สิบห้า นะคะ สีบอล ไมล์สี่หมื่นโล มีจริงที่กฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้น หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ออโต้อีกต่างหากเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในว่ากิ๊บขนาดไหน
โอ้โห ไป เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
มา อ่า
พามาดูข้างใน นี่เลย
โชว์ โชว์นิดนึง อ่า โอ้โห
ภายในเป็นเบาะดำ
ค่ะ
โอ้โห
มีคอนโซลอ่ะ
พร้อมเลย
มา ตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ ภายในตัวนี้จะเป็นเบาะดำ ข้างหลังเนี่ยเป็นเบาะนั่งติดกันเลยสามแถว
อือหือ
ตรงนี้จะเดินสะดวกสบายมาก บางคันเนี่ยมันติดกันเดินไม่ได้ อันนี้จะสามารถเดินได้เลยนะคะ เบาะแยก ตอนนี้ไปตรวจที่ขนส่งยังไงเขาก็ผ่าน เพราะเขาให้ตรวจให้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ
อันนี้ก็รับ
อ่ะ เบาะข้างหน้า
รับพนักงานเนาะ รับส่งพนักงานใช้ในครอบครัวหรือจะแบบว่าไปทำอะไรอะหารายได้เสริมวิ่งทัวร์เนาะ
อืม ค่ะ อืม
รับเหมาอะไรพวกนี้คือได้หมดเลย
ใช่นะ ดูดิคอนโซล คอนโซลใหม่มากปุ้ย ดูคอนโซลซูมไปเลยนะคะ
โห นี่เลย
รถคันนี้นะคะ คุณดูเลยสภาพรถเขาอะไมล์สี่หมื่นโล สภาพเขาเหมาะกับไมล์รถมาก
อัน
บางทีไมล์สี่หมื่นโลไปดูรถ โอ้โห เละมากแบบช้ำ เบาะช้ำ คอนโซลเละ ไม่ใช่
อันนี้เราไม่ได้หุ้มใหม่เนาะ
ค่ะเดิม
อันนี้มาจากเดิมๆจากลูกค้าเดิมเขา แล้วก็ทั้งคอนโซลด้านหน้าเนาะ
อ่า
คือ
ค่ะ
หลังคงหลังคากิ๊บเกิบแอร์ทุกอย่างของเขาคือไม่ได้แบบว่าถอด
อืม ค่ะ
คือยังอยู่ครบหมดก็ สี่หมื่นโลก็เรียกได้ว่า ตามสภาพที่เห็นเลยไม่โทรมจริง
อืมมันใหม่จริงๆ
มันใหม่จริง
เพราะบางทีบอกโอ๊ยไม่น้อย แต่รถโทรมมากมันไม่ใช่เลยต่างกันเยอะมาก
ๆ อือหือ
แต่อันนี้เบาะเขาสะอาดเนี้ยบไม่มีรอยขีดข่วน
ค่ะ
คอนโซลก็ไม่มีรอยขีดข่วน อุปกรณ์ปุ้ยถุงมือครบดูสิ
โอ้โห
ดูการเก็บอุปกรณ์ของเขา
ดูเก็บอุปกรณ์แบบ
เรียบร้อยมาก
ฝุ่น อันนี้ที่เก็บ
อ่าเห็นไหม
แม่ลงแม่แรงอะไรของเขาเนาะ
เอออุป
นี่ที่เก็บ
คือรถเนี้ยบ
ทุกอย่างของในตัวรถนี่ค่ะ
อ่าโอ้โหสะอาดเห็นไหมคะ สะอาดมากนะคะตัวนี้
ที่วางกงวางแก้วทุกอย่างเนาะ
อืม
สะอาดกว่าบ้านผมอีก
เออ <laughs> เนี่ย
<laughs> สะอาดกว่าบ้านผมอีก
พื้นทุกอย่างไม่มีรอยตำหนิรถคันนี้นะคะ เอามาปุ๊บไลท์เลย
ดูได้เลยใครที่ดูเราไลฟ์นี่
อืม
มันไม่มีผ้าม่านคันนี้เราแถมผ้าม่านให้พี่เหมียว
อ๋อ โอ้ยอีกแล้ว
เออแถมเลย
เนี่ยแถมอีกแล้ว ตายแล้ว เนี่ยปุยแถมอย่างเดียวเลยเว้ย
แถมผ้าม่านเลย
สายเปย์สาย
สาย
โอ้โห
เปย์
เปย์นะคะ อย่าอย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะ
เออ
ต้องต้องดูไลฟ์เขียวเขียวแดงเท่านั้นนะ
อ่า <laughs> เขียวแดง
เขียวแดงเท่านั้นนะคะลูกค้า
อ่า เขียวแดงจะมาเสียงแหบตอนเย็นประคงว่าขวัญไม่เอานะ <laughs> ไม่ให้
ต้องเขียวแดงเท่านั้นนะคะ
เออ เจ้ามงเจ้าแม่ไม่ได้นะ ต้องเขียวแดงเท่านั้น
ใช่ ต้องมาหาปุ้ยกับพี่เหมียวเท่านั้นนะ
เออ
วันนี้เราก็แบบอยากนำเสนอรถดีๆสภาพดีๆ
อ่า ใช่
ใหม่ๆไม่น้อยๆ
ค่ะ
แบบให้ลูกค้าแบบได้ใช้กันไปยาวๆเนาะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญโห
ถ้าบอกมาหาเจ้าแม่น้องสองคนนี่อดแน่นอน
ใช่แล้ว
<laughs> อ่า อย่าลืม
ไม่รู้มาสมัครผมด่าเสียหมาเลยอะ
ด่าเก่งอ่ะ
วะ
อ่ะ มา
มา มาต่อ มาต่อ ไปถึงไหนกันแล้วเนี่ย
มา มาเลยนะ
โอ้โห
เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียกลูกค้ากันกลับมานะคะยี่สิบสามคน
ส่งรูปเข้ากลุ่มด้วยอยาก
เนา
ดู
ดู
ะ
อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ ขอแจ้งอีกรอบนึงนะคะ เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ สำหรับเราจะบอกของแถมก่อน
ซอยหนองใหญ่ด้วยเหรอ
เราให้ขับฟรีสามเดือน
อ่า
แล้วก็ให้ผ้าม่าน
ซอยหนองใหญ่ของเขากลับบ้านฟรีทุกวัน
มะเหมี่ยวแถมทีวีไปอีกไป
โอ้ จัดไปเลยค่ะ คันนี้แบบเต็มๆเลย
ทีวีห้าสิบห้านิ้วนะ เอามาเอาไก่ปุ้ย
<laughs> จัดไปเลยเต็มๆอันนี้
เหลือกี่คนอ่ะ
อันนี้หยอกหยอก อันนี้หยอก สวัสดีคนดูทั้ง ยี่สิบ กว่าท่านเนาะ
ไหน
สวัสดีนะคะ ก็มา มา มาต่อนะคะ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนเนาะ
เฮ้ยติดติดติดไม่เอาแล้ว
เอกสารครบทักไปแล้วครับ อยากทำเรื่อง
อืม
เดี๋ยวจบไลฟ์สดหรือยังไงเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะให้เซลล์โทรหานะคะ เดี๋ยวยังไงเราสองคนโทรหาหรือโทรหาเราสองคนได้ที่เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ
จ้า
อ่
นะ
อ่าโท
า
คะ
รเข้ามาแล้วก็ขอเจ้าแม่
อ่า
เข้ามาต้องมาหาเสื้อเขียวเสื้อแดงนะ
เจ้าแม่ไม่มีนะ
<laughs> วันนี้เราอาสาไลฟ์ให้เนาะ เราแบบโอ้ย
ค่ะ
เจ้าแม่ไม่อยู่เดี๋ยวเราไลฟ์รถสด
เดี๋ยวอดขายนะ
ไอ้ไลฟ์สดรถตู้ให้ดูเลย
เฮ้ยทำไมไม่ใช่แล้วพี่โอ๊ต
เนาะ
อ่ะ อยากสอบถามอะไรกันเข้ามา สามสิบ คนดูนะคะสอบถามกันเข้าได้เข้ามาได้เลย
เนาะขอบพระคุณนะคะ
เพราะว่ามะเหมี่ยวกับน้องปุ้ยจัดโปรดีๆมาเลย
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมออกหักครึ่งหนึ่ง
อ่ะ
แล้วอย่าลืมนะแจ้งอีกรอบหนึ่งสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ
แล้วเอาไปให้คนใหม่เลย
ไมล์สี่หมื่นโล ออโต้
เนาะ
เนี่ยโคตรป๋าโคตรป๋า
สีบอลหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
ค่ะ ไม่สี่หมื่นโลออโต้
นะคะ
เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดูด้านหน้าเนาะ ไป
อ่ะไป
เดี๋ยวพาไปดูห้องโดยสารกันหน่อย โอ้โห ข้างในคือกริบมากเลยพี่เหมียว
เออ คันนี้นะคะ
นี่
แจ้งเลยนะคะ เครื่อง สามพัน นะคะ ปี สองพันสิบห้า หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จัดได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า แหม พอออโต้ขึ้นไปนั่งตรงนั้นเลยนะ <laughs> เมื่อกี้เป็นรถไม่วิ่งไป
เกือบขึ้นไม่ได้ <laughs> เกือบขึ้นไม่ได้
อ่ะ นี่นะ เห็นไหม โอ้โห ลมเย็นเนอะวันนี้ อ่ะ เรื่อยๆนะ ไม่ต้องรีบ สามสิบ คนดูเมื่อกี้ โอ้โห เข้ามาเกือบร้อยคนดูอะ
เนาะ
แต่ดันหลุดนะคะ ฝากแชร์ให้นิดนึงนะ
ไม่เป็นไรใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ฝากบอกต่อเผื่อมีญาติพี่น้องที่หารถ
ค่ะ
อะไรนะพี่
ตู้ไว้ใช้กัน
อืม ค่ะ
คนที่อยู่ต่างจังหวัดก็อยากได้รถตู้ โทรหาเราสองคน
ค่ะ
ใช่เหรอวะผมซื้อทุกอย่างเลย
เรามีบริการไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเนาะ
อืม
เป็นไง
ลูกค้านั่งรอรับรถสวยๆอยู่หน้าบ้านได้เลย
ค่ะ โอ้ย ลมเย็นจังเลยอ่ะชิล
โอ้ ไม่สี่หมื่นแปดพันกิโลดูด้านหน้าคือกริบมากเหมือนที่พี่เหมียวได้บอกไป
อืม ซูมปุ้ย
คอนโซลแบบโอ้โห
คือซูมให้ดู
ซูมปุ้ย
โดย
<laughs>
<laughs> โดยปกติทั่วไปนะคะ รถตู้เนี่ยมันจะช้ำนิดนึง เพราะคนนั่งเยอะ
เนาะ
แล้วเวลาการขับเนี่ย
ข้างหน้านะเนาะ
ใช่ การขับเขาไม่ได้แบบดูแลอยู่แล้วทุกคนที่ใช้รถตู้รู้อยู่แล้วนะคะ
อือหือ
ดูด้านหน้า ดูด้านหน้าคอนโซล อะไรเนี่ยตากล้อง
นี่ ไม่ม
ร้อนร้อนร้อนนะ
ีริ้วรอยมือ
เออ
<laughs> พี่เหมียวจะบอกว่าปกติรถตู้คนใช้แบบหลายคนอ่ะ
เออ
เก็บของบ้างริ้วรอยบ้างทุกอย่างมันจะมีรอยเนาะแต่อันนี้คือแบบว่า
ไหนดันขึ้นมาดิ อืมปิดหน้ากูเลยนะเนี่ย
อ่ะ นี่ <laughs> คือแบบมันใหม่แล้วมันสะอาดคือพร้อมใช้งานมากเลยคันนี้
อ่ะ ดู อ่ะ ดูเบาะ
ลูกค้า
มาขออีกรอบอ่ะดู
อ่ะขออีกรอบนึงอ่ะ
ตากล้องมาซูม ไมล์สี่หมื่นโลซูม
อ่ะ
อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าไมล์สี่หมื่นโล อ่ะ เห็นยังพอ นี่ซูมด้านนี้ อันเนี้ยเขาเรียกว่าไมล์สี่หมื่นโลนะ แต่ถ้าไมล์สี่หมื่นโลเละไม่ใช่
ใช่
นี่ซูมคอนโซลรอยข่วนยังไม่มีเลย
ใช่แล้ว
อ่า
ถ้าไม่สี่หมื่นโลนี่รอยข้างหน้าเต็มอยู่นี่อ่ะอันนั้นก็ว่ากันไปอีกอย่างเนาะ
เออใช่ ถูกอันเนี้ยดูง่ายๆสังเกตง่ายๆ
อ่าฮะ
จากกล้องได้เลย จากเราไลฟ์สดได้เลยนะคะ
ค่ะ คือแบบว่าโอ้โห
ทำท่าเหมือนจะไป
ใคร <laughs> ใครที่พลาดคันนี้นะบอกเลยนะคะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดดูเราไลฟ์สดเนาะสามารถโอนจองเข้าบัญชีบริษัทกฤษฎากู๊ดคาร์ลูกค้าเตรียมเอกสารไว้ที่หน้าบ้าน
จ้ะ
เรามีบริการไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลย
เอาไว้เอาไว้แค่หน้าบ้าน
<laughs>
<laughs> วางไว้หน้าบ้าน
เดี๋ยวเราจะดีลไฟแนนซ์ให้เนาะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์โทรหาโทรนัดวิ่งหากันถึงหน้าบ้านเลยลูกค้าเตรียมเอกสารไว้แล้วก็รอนั่งรับรถสวยๆอยู่หน้าบ้านโพสท่าสวยๆรอเลย
อืม ค่ะ ถูกต้อง จ้าแต่งหน้าแต่งหน้ารอได้เลย
ผู้ชายโคตรหล่อเลย
ใช่
แต่แม่งนั่งสวยๆอยู่หน้าบ้าน
<laughs>
<laughs> เนาะอันนี้ก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยแล้วก็ ที่สำคัญนะเรามีรถตู้หลายคันนะคะ ปีสองพันสิบห้า
อืม
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด มีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ราคาก็เหมือนกันเริ่มต้นที่
อืม
ห้าแสน กว่าบาท
จ้ะ
จนถึง เจ็ดแสน ต้นๆเนาะ
จ้ะ
เผื่อใครที่อยากได้กัน อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหน้ากันนะคะ
อ่าไปดูด้านหน้าอ่าย้ำอีกรอบหนึ่งสำหรับคันนี้นะคะ
ไปเลย
จะเป็นรถตู้ รถตู้คอมพิวเตอร์เครื่อง สามพัน นะคะ คันนี้เครื่อง สามพัน หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะ ว่ารถชนไหม รถสวยไหมนะคะ
อ่า
มาตากล้องเข้ามาเลย เดี๋ยวเราจะซูมให้เห็นชัดๆ ดูน็อตเลยค่ะ นี่น็อตไม่เคยขยับนะคะ ไม่เคยไขนะคะ ดูข้างซอกได้เลย ถ้าไม่สวยจริงไม่กล้าซูมให้ดูขนาดนี้
บอกได้เลยว่าสวยจัด
อาร์ตเดิมรอยอาร์ตทุกอย่างนี่จ้า
นี่
หน้าไม่แตะนะคะ
อือหือ
นี่เห็นไหมเนี่ยดูง่ายๆนะคะ ดูนี่ ทุกอย่างเดิมหมด ซื้อรถจากกฤษฎากู๊ดคาร์ไม่ต้องกลัวนะคะ กล้าการันตีตัวรถให้เลยนะคะ
ใช่แล้ว
มาให้ดูน็อตฝั่งนี้ เดี๋ยวถามว่าฝั่งนู้นไม่มีรอยเลยให้ดูเหรอ อ่ะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน
อ่า
น็อตไม่เคยขยับนะคะ
โอ้โห
นี่เห็นไหม นี่ อ่า ไม่เคยขยับนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ โอนจับโอนจองกันเข้ามาเลยนะคะเพราะว่ารถตู้ไม่ค่อยมี
เนาะ ไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้หรืออยากได้เป็นเกียร์ธรรมดาบอกมาได้เลยอยากให้อัดวิดีโอให้ชมคลิปแบบส่วนตัวอยากดูทักทายกันเข้ามาเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ย้ำอีกทีนะคะคันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า เกียร์ธรรมดาเครื่อง สามพัน นะคะ
ค่ะ ใช่
ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ใช่ค่ะ
จัดเต็มกู้เกินดอกเบี้ยโอ้โหพิเศษ
อือฮะ
สองจุดเจ็ดเก้า
จ้ะ
ทำอะไรอีกนะขับฟรี สาม เดือนอย่าลืมนะคะ
ใช่แล้ว ถูกต้องขับฟรี
จอทีวีหรือกล้องกล้องหน้ารถนะคะลูกค้าเลือกรับได้เลยอ่า
ให้ไปด้วย อ่า นะคะส่วนคันนี้
แล้วก็อีกคันนึง
สีบอลนะคะ เกียร์ออโต้ ไมล์สี่หมื่นโล หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท จัดได้เต็ม
โอ้โห
จัดได้ล้น จัดได้เกิน เหลือเงินกลับบ้านเหลือๆ ไม่ต้องไปกู้หนี้ กู้หนี้ยืมสินนะคะ
เหลือไปแต่งได้ด้วยเนาะ
มา ใช่ ซื้อรถปุ๊บจัดเกินเหลือเงินกลับบ้านไปเลยนะคะ ย้ำออโต้ ไมล์สี่หมื่นโล เครื่อง สามพัน แล้ว หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
อ่าผ่อนก็หมื่นต้นๆเนาะหมื่นสองหมื่นสามนิดๆอ่า
บาท จ้ะ ค่ะอย่าลืมนะ คันนี้เมื่อกี้น้องปุ้ยกับมะเหมี่ยวให้ทีวีแล้วก็ม่าน
เป็นม่านเนาะลูกค้าเลือกรับได้เลยอยากได้ตรงไหนอยากได้ทีวีหรือเป็นม่านรอบคันเนาะก็เลือกรับกันได้เลยแต่อย่าลืมนะคะมาหาเขียวแดงนะเขียวแดงเนาะ
ค่ะ จ้ะ ถูกต้อง อ่า เขียวแดงนะคะ เจ้าแม่ไม่เอานะ
อ่า
ตัดเจ้าแม่ทิ้ง
ศูนย์แปดสามสอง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 ศูนย์สามค่ะพี่เหมียวค่ะ
จ้ะศูนย์แปดสาม แปดแปดแปด แปดหนึ่งแปดหนึ่ง มะเหมี่ยวดอกถูก
อ่า
ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า จ้า
ใช่แล้วยังไงฝากสองคันนี้ไว้ด้วยเนาะ
ค่ะ
ก็ยังไงอาจจะมาไลฟ์บ่อยๆให้ดูกันเนาะอยากไลฟ์รถตู้นะคะวันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะสองคนเราลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อ่าใช่ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ